เจเจก้อยพาเฟี้ยว วันนี้เจเจก้อยจะพาไปใส่ชุดไทยเที่ยววัดอรุณถ่ายรูปเก๋ๆกันจ้าช่วงนี้กระแสแรงมากที่นักท่องเที่ยวจะใส่ชุดไทยไปถ่ายรูปที่วัดอรุณไทยอย่างเราจะพลาดได้ไงเช่าชุดที่ร้านนี้นะมหาเสน่ห์ปากซอยอรุณอมรินทร์ค่าเช่าชุด
ช่วง คน เจเจ อยู่ สิ
200 รวมเครื่องประดับไม่รวมกระเป๋ารองเท้าร่ม เช่าชุดพร้อมแต่งหน้า 500 บาทนะจ๊ะเจให้เขาแต่งหน้าด้วยเลยเพราะว่าไม่ได้แต่งไปจากบ้านร้านนี้แต่งตัวแต่งหน้าในห้องแอร์มันดีตรงนี้แหละเนี้ยสมาชิกแก๊งใบเฟี้ยวของเจเจก็วุ่นวายกันอยู่ในห้องแต่งหน้านี่แหละสวยไม่เสร็จสักทีน้องๆที่ร้านนี้บริการดีมาก
เจเจ ร้าน น้อง
เลือกชุดไทยสีเดียวกับสีผมเจเจมาให้บอกว่าอย่างพี่ต้องแซบให้สุด
นาง
คนมองทั้งวัดอรุณแน่นอนนี่เลยจ้าชุดของเจเจคุมโทนตามสไตล์เจเจก้อยเราก็โพสท่าถ่ายรูปกันไปแต่ละมุม
นี่ แล้ว
แต่ว่าก็แอบเห็นนะ เดินไปไหนก็มีสายตาแอบมองแก๊งวัยเฟี้ยวของเจเจ
แล้วเราก็มาเต้นกันกรุบกริบเล็กน้อย
ตอนเต้นอยู่นักท่องเที่ยวมีเหล่นะจ้าว่าพวกป้าๆมันทำอะไรกันเฮ้ยมีนักท่องเที่ยวมาขอถ่ายรูปกับเจเจด้วยหมวยใส่จะแซ่บจริงมีโอกาสก็ลองทำดูนะหมวย
เฮ้ย สง ถ้า
ใส่ชุดไทยไปถ่ายรูปกับวัดไทยสวยๆ หลังจาก2 ชั่วโมงผ่านไปสภาพเจเจและแก๊งก็เป็นแบบนี้ละหมวยเป็นคนสวยนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
จะ